สวัสดีครับผม สวัสดีวันหยุดนะครับ อากาศครึ้มๆวันนี้ วันนี้ ออกเลาะหาตีเหยื่อปลอมดู มาเช็คหมายนาน้ำท่วมดู เขาเข้ากันบานหมดแล้วครับ ผมยังไม่มีเวลามา เพิ่งจะมีเวลามาก็วันนี้แหละครับ นาน้ำท่วมสภาพหมายข้างหลังนี่ก็สวยๆเลย นะครับ จะเป็นยังไงจะมีแต้มให้ชมไหม ไปดูกันครับ นี่ไง นี่ไง มาแล้ว แต้มแรก โอ้โห สวยพี่สวย อึ๊บ โอ้ น้ำเข้ารองเท้าอีก แต้มแรกมาแล้ว แก้ว แต้มสองมาแล้วครับแม่ไม่ได้กดถ่ายครับตีก็โดนเลย โอ้โหอีตอนกดถ่ายนี่กัดยังไงก็กัดไม่โดน มาแล้วครับแต้มที่สอง สวยๆแจ๋วครับ เก็บก่อน ลมแรงมาก ไม่ ไม่ กัดไม่มีเสียงครับ เฮ้ยวัดหลุดไปแล้ว ไม่ มัวแต่โม้อะ เอาใหม่ฮะ โอ้ไม่โดนเหรอ เหมือนมันจะกัดแค่ใบหลิวนะครับ โอ้ ปลา มัวแต่หันมองข้างหลังนะปลากัด มันกัดไม่โดนตัวเบ็ดนะ กัดโดนแต่ใบหลิวอะ ดูไม่โดนนะ อืม ไม่โดนนะ เอ๊ยยังไง กัดไม่โดนนะ อืม ไม่โดนอีกครับ ดูฮะ ไซส์แว้นทั้งนั้นเลยนะ ลองตีกลับกันบ้างนะ โอ้ไปไหนเนี่ยลง อืมไม่โดนเลย เอาอีกแล้วนะ อือหือ ก็ยังไม่โดนนะ ลองเปลี่ยนเหยื่อดูนะ หลังจากที่มันกัดแต่ใบหลิวนะ ลองเปลี่ยนสีเหยื่อดูนะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวมั้ง อือหือฟูอีกอะ อืม ว่าแล้วไง กัดไม่โดนนะ ก็สรุปนะครับ ครึ่งวันสองแต้ม หิวข้าวแล้วครับ ปลากัดดีมาก แต่ว่ามันกัดไม่โดนตัวเบ็ดนะฮะ กัดจนท้อแล้วครับ จนไม่อยากจะตีแล้ว หิวข้าวแล้วครับ กลับบ้าน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อที่ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ